สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล รายการวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายมาถึงแล้วครับ ช่องเจ็ดสีผู้จัดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า และ สิบสาม สิงหาคมในรอบสุดท้ายนี้ ณ สนามนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร รอบสุดท้ายคู่แรกเปิดหัวเปิดรายการ ห้า สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกาครับ เทพมงคลรังสีพบชุมชนวัดหนองคอ คู่แรกก็มันหยดติ๋งซะแล้ว และคู่ที่สองเวลา สิบสามนาฬิกา บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีพบวังจันทร์วิทยา นี่คือรอบสุดท้ายวันแรก ห้า สิงหาคม ติดตามเชียร์เยาวชนหญิงแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกัน มาตรงเวลามาตามเวลา ช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดมามีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ เชียร์กีฬาเยาวชนเก่งเจ็ดสีด้วยกันนะครับ